สีวิชัยชนะมหาเทโรสพะลาโพนิรันตรังตมะหังสังคังศีรสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสพลาโพนิรันตรังตมะหังสังคังศีรสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสพลาโพนิรันตรังตมะหังสังขัง สิรสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโพนิรันตรังตมหังสังคังสิรสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโพนิรันตรังตมหังสังคังสิรสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโพนิรันตรัง <ori> ตมหังสังขังสิราณนามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสะลาโพนิรันตังตมหังสังขังสิราณนามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสะลาโพนิรันตังตมหังสังขังสิราณนามิสีวิชัยชนะมหาเทโร สัพ bon สสสสสสพะลาโภนิรันตรังตมะหังสังขังสิรสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโภนิรันตรังตมะหังสังขังสิรสาณามิส,สีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโภนิรันตรังตมะหังสังขังสิรสาณามิ ส,ส, um สีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโภนิรันตรังตมะหังสังขังศิรสาสมามิ mm hmm. สีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโภนิรันตรังตมะหังสังขังศ yeah. ิรสาสมามิ uh huh. สีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโภนิรันตรังตมะหังสังขัง สิระสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโพนิรันตรังตะมะหังสังขังสิระสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโพนิรันตรังตะมะหังสังขังสิระสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพะลาโพนิรันตรัง ตมหังสังขังศิระสาณามิสีวิชัยชนะมหาเทโรสัพพลาพโพนิรันตรังตะมะหังสังขังศิระสาณามิ